สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับพันธุ์ชะอมนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนเนาะเขาอยากจะซื้อพันธุ์ชะอม ก็เลย มาแนะนำ เกี่ยวกับพันธุ์ชะอมนะคะ นี่ดูชะอมกำลังแตก พันธุ์ชะอมเนี่ยมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีพันธุ์พื้นบ้านกับโบราณก็คือพันธุ์เดียวกัน แล้วก็มี พันธุ์เกษตร แล้วก็ พันธุ์ไร้หนาม แล้วก็พันธุ์ฉับฉาย ฉับฉายนี่ก็คือหลายๆอย่างมารวมกัน ก็เลย แยกไม่ออกว่าเป็นพันธุ์อะไรเนาะ ก็เลยเรียกจับฉาย แต่เวลาที่เราจะไปซื้อเนี่ย เราไปเลือกดูมันก็ไม่แตกต่างกันหรอก เพราะว่าตอ ต้นมันเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องสังเกตเอา สังเกตอาจจะเป็น เราซื้อจากสวน ที่เขาปลูกเลย หรือว่าคนขาย เขารู้สายพันธุ์มา เขาบอกเราอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ถามเขา พันธุ์ที่ บ้าน แม่ตะวันนี้จะเป็นพันธุ์โบราณนะคะ เนี่ย เพื่อนๆดูยอดนะ ยอดมันจะห่าง ยอดมัน เนี่ยค่ะ ตาของ ที่ยอดมันเนี่ย มันจะห่างตา หนามมันนะคะ แม่ตะวันก็พูดผิดถูกๆเนาะ เนี่ย หนามมันจะห่างกัน มันก็ไม่ได้หักว่า เนี่ยค่ะ เนี่ยดูหนาม หามันตาของหนามมันจะออกห่างสักนิดหนึ่ง แล้วใบของเขาเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะไม่แตก ใบช่วงเนี้ยค่ะ อันนี้คือพันธุ์ โบราณที่เรามีพันธุ์อยู่ 10 ต้นแล้วเราขยาย แต่ก่อนเราก็ไปซื้อมาแต่เรา ชอบสายพันธุ์นี้เราก็เลยตอนเอาเอง เดี๋ยวแม่ตะวันพาไปดูพันธุ์เกษตรกันดีกว่า มันหลงอยู่2ต้น นี่คือพันธุ์โบราณนะคะ นี่ พันธุ์โบราณ แต่นี่คือพันธุ์เกษตร เนี่ยค่ะ ตรงนี้แหละพันธุ์เกษตรมันมีอยู่2กอ ลุงบอกเดี๋ยวจะฟันออกแล้วเดี๋ยวมันมารวมกัน เดี๋ยวมันจะเป็นจับฉ่ายจ้ะ มันหลงตอนนู้นเราซื้อมาปลูกแล้วมันหลง เอาตอนมาแล้วมันหลงเห็นไหมเพื่อน พันธุ์เกษตรของเขาจะยอด ก็ยอดใหญ่นะคะเหมือนพอๆกัน กับพันธุ์พื้นบ้าน แต่ หนามเขาก็ออกจะหนาสักหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะยอดใหญ่เหมือนกันแต่ความแตกต่างก็คือ ใบของเขาจะเขียว เขียวเข้มเลย เขียวเข้มเลย ตอหนามเขาอาจจะใหญ่สักหน่อยหนึ่ง เห็นไหม ยอดใหญ่ พันธุ์เขียวเข้ม เนี่ยค่ะคือพันธุ์เกษตร อันนี้คือพันธุ์เกษตรนะคะ นี่นะ อยู่สอง หลงอยู่สองต้น เนี่ยค่ะ ชะอมเกษตร แต่เขาก็ออกยอดให้นะมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลแล้วด้วยแต่ก็ออกอยู่เห็นสองต้นนี้ออกอยู่ เกษตรจะสีเขียว แต่พันธุ์โบราณจะออกเป็นสีตอง สี เขียวอ่อน เพื่อนดู ยอดนะเขียวอ่อน นี่ค่ะ ชะอมอย่าให้สูงมากนะคะคอยรีให้ต่ำไว้ยอดมันจะได้ใหญ่ ทุกสายพันธุ์ขายได้หมด แล้วก็พันธุ์ไร้หนามเนาะพันธุ์ไม่มีหนาม ที่บ้านไม่มีปลูก แต่ความหอมนี่ ที่พันธุ์โบราณที่บ้านปลูกนี่หอมนะคะ หอมเลยเลยแล้ว กินหอมแล้วก็มัน ไม่ขิวนะคะกินหอม กินอร่อยแล้วก็มัน พันธุ์เกษตรก็เหมือนกัน เราลองกินมาหมดละแต่ไร้หนามนี่ ไม่มีความรู้นะคะ ว่า กลิ่นเป็นยังไงรสชาติเป็นไงเพราะที่บ้านไม่ได้ปลูก แต่ชะอมนี่ ทุกสายพันธุ์ละค่ะแม่ค้าบอกขายได้หมด เนาะ แต่ความนิยมของคนก็ ขึ้นอยู่กับคนกินแต่ขายได้หมดทุกสายพันธุ์เลยค่ะ แต่ว่า เรา ชอบสายพันธุ์ไหนเนาะเราก็ปลูกไป มันก็ขึ้นอยู่การดูแลของเราด้วย วันนี้มาตัดชะอมค่ะ เลยมาบอกเล่าสายพันธุ์ของพันธุ์ชะอม เนี่ยค่ะ เหงื่อออกเลย เข้าสวนตัดชะอมคนเดียวค่ะวันนี้ เดี๋ยวจะพอละ เอาถังหนึ่ง นี่ค่ะ ถ้าใครอยากปลูกชะอมเนาะ แม่ตะวันก็เลยมาแนะ พันธุ์ชะอมนะคะ ก็เลือก สายพันธุ์ที่เราชอบเนาะ แล้วก็เราก็ดูแล นะมันจะได้ออกยอดไว้ให้เรามีผลผลิตเก็บเนาะ เนี่ยค่ะ ชมออกดีไหม แตกยอดเต็มเลย เห็นไหมคะ ใครที่เข้ามาชมขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ